อัปปะปะ
กลับก็มาคิดเปลี่ยนโลกกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วนะครับพี่อ๊อฟบอกว่าจะพาน้องเนี่ยไปขึ้นเครื่องบิน
จ้ะ
ครับ
พี่จะพาน้องเขาไปไฟไหน
ที จี เก้าหนึ่งศูนย์ครับและขากลับเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดกรุงเทพลอนดอนลอนดอนกรุงเทพครับผม
โอ้โหนี่คนทำทัวร์นะจำเลขรหัสได้เลยอ่ะ
ไปมาก มั่วมั่วอย่าไปเชื่อเขามั่ว
เฮ้ยจริงๆ
มั่ว
อ้าว โอ้โหอุตส่าห์จะโปรโมทบริษัททัวร์ให้
พูดเล่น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 
มันยังไง
ไปจริงๆเหรอคะเดี๋ยวนะจาก บี ที เอส พี่จะพาเขาไปเอ่อ
สุวรรณภูมิ
Airport Link หรือเปล่าเออไปมักกะสันไหม
ปึ๊บเชื่อมต่อเข้าสุวรรณภูมิถูกป่ะแล้วเอารถมารับปึ๊บปึ๊บผ่านตมออกไปเลย
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ใช่
อ้าว
ผมจะพาเขาไปที่ที่แบบว่า ทุกอย่างบนโลกใบนี้มารวมกันหมดอ่าเป็นที่เที่ยวรอบโลกเลย
ที่ไหน
กรุงเทพมีเหรอ
มี
อ่ะอยากรู้ก็ต้องไปชมกันแล้วค่ะ
แจ่มโบ๊ะอันนี้คือ Terminal Twenty One นะเป็นห้างที่แบบ คนฮิตกันมากตอนนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยเห็นไหมเห็นว่าเราต้องอธิบายเห็นไหมตอนนี้ก้าวขึ้นไม่มีปัญหาละ
ก็คือพาอย่างมั่นใจ
อธิบายตลอด ต้องอธิบายตลอด
เป็นที่ที่ บันไดเลื่อนสูงมากเลยนะ
ยาวที่สุด เอาละมาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
พร้อม หนึ่งสองสาม เฮ้ยโดดด้วย
เฮ้ยกระโดดด้วยอ่ะ
ทีนี้จับโดดตลอดหนึ่งสองสามเห็นไหม
อังกฤษพาไปจริงนะ
เฮ้ยจริง
ยิ้มนะยิ้มนะหนึ่งสองสามนี่ให้นั่งตักด้วย
ค่ะ
หนึ่งสองสามนี่น้องแมวน้องแมว
ญี่ปุ่น
นี่ให้จับซูโม่
ซูโม่ จับตูด
จับตูดครับ ผมมีความสุขมากนะ นี่อิตาลีครับ
อิตาลี
รอบโลกจริงๆนะคะ
ไปกินข้าวดีกว่า อย่างเวลาออกมางี้นางกลัวอะไรที่สุดอ่ะ
กลัวการเดินทาง
กลัวการเดินทาง กลัวคนหลอกไหม
กลัวค่ะ
<laughs>
งั้นไม่กลัวดีกว่า
มาถึงภารกิจพิเศษก่อนจะทานข้าวเราจะให้คุณอ๊อปิดตาครับปิดตาแล้วทานข้าวให้หมด
ผมเนี่ยนะ
มาดูกันว่าระหว่างพี่อ๊อกับน้องนางใครจะทานได้เสร็จก่อนกัน
โอ้ยหนูเป็นคนกินข้าวไม่เร็ว นั่นไง
คุณคุณหลอกผมอะ
ไม่ได้หลอกไม่แต่ว่า
บอกว่าเออผมแค่ดูแลแล้วอยู่ดีคุณก็อ้าว
ข้าวไม่ต้องกิน
เอาเอาผมต้องทำอะไรกันผมก็จะกินข้าวอะ
ภารกิจนี้แบบว่าสดๆเลยนะน้องจุ๋ยว่าเออทีมงานเราบอกว่าให้
ใช่ ได้ยินเสียงทีมงานเลยอ่ะอ่ะ
อ่าว่า น้องเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วเวลาเขากินข้าวถ้าคุณอยากรับรู้ความรู้สึกถึงการที่ว่า
อืม
มองไม่เห็นอะไรแล้วกินข้าวเนี่ย
จะเป็นยังไง
มันเป็นยังไงต้องปิดตากิน
เสมอภาคไงให้เหมือนน้องนาง
เออ
ครับ
ครับ
ก็ต้องลองอะครับ
แต่ว่า
พี่เขาสั่งมาแล้วนี่ฮะ
แต่ว่าเอาเอาความรู้สึกของพี่อ๊อตอนที่ได้พาน้องเขาไปถ่ายรูปในมุมต่างๆที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นี่อยู่ยังไม่เคยไปเลยนะเขาบอกว่าสวยมีหลายๆอย่างของโลกรวม
สวยใช่ไหม
คือ
อยู่
คือสถานที่ระดับหนึ่งที่สวยเลยนะแต่ว่าความสุขมันอยู่กับคนที่เราพาไปผมอธิบายหมดเลยว่านี่คืออะไรอันนี้คืออะไร
อืม
อืม
เอามือน้องเขาไปจับรูปอ่านี่นะรูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะก็คือเพื่อให้น้องเขามีจินตนาการต่อว่า
อืม อือหือ
มันเป็นยังไงเขาเป็นยังไงเพราะนี่คืออยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่เขาเลยฮะ
อือหืออือหือ อือหือ
ตัวอธิบายหมด
นี่คือแล้วเมื่อกี้นี่ได้รับภารกิจเราไปแล้วว่าจะต้องกินข้าวแล้วจะต้องปิดตาให้เสมอภาคของน้องเขา
อืม ค่ะ ใช่
แต่ว่าจะกินได้หรือไม่จะสำเร็จหรือไม่จะหกเลอะเทอะ
ครับ
เลอะเทอะไหม
หรือ หรือจะกินได้นะครับต้องมาติดตาม
อาทิตย์หน้า
สัป สัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับใครที่มีเรื่องราวดีๆทางความคิดนะครับและพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับส่งมาได้ทาง
ค่ะ
Facebook ของเรานะครับและที่สำคัญเข้ามาตอบคำถามนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับตุ๊กตาพี่ใบไม้น่ารักจากโตโยต้าไปได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะสัปดาห์นี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อกับพี่อ๊อพี่โกะแล้วก็จุ๋ยนะคะสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดินมาตามเสียงนะจะมีหุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงมา ตรงมาจับ นี่หุ่นนี้ก็เป็นพระเอก เว้ย <laughs> คนนี้หล่อมากหล่อเหมือนพี่เลยนี่จับหน้าเขา เขาหล่อไหม พี่อ่ะ
หล่อค่ะ
เออผมหล่อกว่าถ่ายรูปถ่ายรูป